สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ตั้งแต่เดือนในช่วงครึ่งปีแรกนะคะในตั้งแต่เดือนมกราคม จนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายน เรามาถึงผู้ที่เกิดปีมะเส็งกันแล้วนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งปีแรกนี้ ผู้ที่เกิดปีนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้าง ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวาร เพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีไหม จะมีคดีความหรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า หากมีจะป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ ตอนนี้มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงหรือใครอยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ ที่เจอตัวมาดามเป็นๆตอนนี้มาดามกำลังเปิดสอนและเปิดรับ ลูกศิษย์รุ่นที่2แล้วนะคะ คือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้น เรียนตั้งแต่วันที่ 10 มกรานะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนกระทั่งถึง 16 นาฬิกาเรียน 6 สัปดาห์จบ เรียนทุกวันอาทิตย์นะคะ จบแล้วสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้เลย เรียนในห้องแอร์ ใครสนใจที่จะลงเรียนในตอนนี้รีบไปสำรองที่นั่งเพราะมีคนลงเรียนเยอะแล้วพอสมควรนะคะ เรารับจำนวนจำกัดเดี๋ยวจะเต็มซะก่อน แล้วตอนในช่วงในสำหรับรุ่นที่2นี่เป็นเลทคือมาดามเห็นว่า รุ่นแรกคือเราสั่งทำโดมิโนด้วยไหนจะค่าเรียนค่าสั่งทำโดมิโนค่าหนังสือมันก็จะหลายตังค์เพราะว่าค่าโดมิโนชุดหนึ่งก็ 1,700 แล้ว ค่าหนังสือก็ 400 ดังนั้นมาดามจึงจัดเป็นชุดพร้อมโดมิโน ทั้งหนังสือและโดมิโนรวมกันชุดหนึ่ง900 บาทสำหรับใครที่มีงบน้อยแต่สำหรับใครที่มีงบมากอยากจะได้โดมิโนที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเป็นฉายาของตัวเองเลยแล้วก็เป็นโลโก้ที่ เป็นฉายาที่ของเราใช่ไหมโลโก้ประจำของเราที่เราอยากได้อย่างบางคนอยากได้พระพิฆเนศอยากได้ พญานาคอยากได้พระแม่อุมาหรืออยากได้เป็นอะไรก็ได้ที่เราคิดว่า เศียรพ่อแก่ยังมีเลยนะคะใครที่เรียกว่าศรัทธาอะไรนับถืออะไรก็เอาเป็นโลโก้เอาเป็นโลโก้ของตัวเองประจำตรงนั้นได้เลยก็คือต้องสั่งทำโดมิโนชุดละ 1,700 นะคะ ก็รีบๆสั่งเพราะโดมิโนเป็นงานฝีมือ10 กว่าวันถึงจะเสร็จดังนั้นใครสนใจทัก inbox มาดามไปได้เลยนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงครึ่งปีแรกนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอสับไพ่ก่อนนะคะ ขออนุญาตผู้ที่เกิดปีมะเมียทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงครึ่งปีแรกนี้ถือว่าดีอยู่นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยในที่นี้ไพ่เตือนว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียควรทำอะไรแบบตรงไปตรงมานะคะแล้วก็มีคุณธรรมในใจไว้จะยิ่งดีเพราะว่าไพ่บอกว่าทำสิ่งไหนทำอย่างไหนคุณจะได้อย่างนั้นถ้าคุณทำดีคุณก็จะได้รับผลกรรมดีตอบแทนถ้าคุณทำอะไรที่ผิดหรือทำอะไรที่ไม่ถูกต้องสิ่งนั้นก็จะย้อนกลับมาตอบแทนมาสนองคุณด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นในที่นี้เขามองถึงว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยถ้าคุณกำลังทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอยู่คุณควรต้องหยุดคิดนะ เขาเรียกว่า เวรกรรมหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรกำลังตามติดคุณมากำลังตามมาทันคุณอยู่นะคะแต่สำหรับใครที่ทำอะไรที่ดีๆงามๆมาตลอดเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังกำลังจะมาเยี่ยมเยียนคุณด้วยเช่นกันนะคะคุณจะมีโอกาสที่ว่าจะได้มีชื่อเสียงจะได้เป็นใหญ่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจที่จะได้ทำอะไรที่แบบง่ายๆ สบายๆโดยที่มีคนสนับสนุนคุณจากกรรมดีของคุณที่เคยทำมา ช่วงครึ่งปีแรกสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมีย มองเลยว่า ทำอะไรมองที่ผลประโยชน์ก่อนเลยนะคะถ้าผลประโยชน์หรือค่าตอบแทนไม่เป็นที่พึงพอใจคุณอาจจะไม่ทำดังนั้นเรามาดูว่ารายได้ของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงครึ่งปีแรกเป็นอย่างไร รายได้เนี่ย เข้ามาดีและมั่นคงนะคะมาจากการที่เชื่อมั่นเชื่อถือศรัทธาคุณ มาจากความเชื่อถือศรัทธานะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดปีมะเมียที่ทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตามทำบนความเชื่อมั่นของคนอื่น อาจที่จะถ้าเป็นงานประจำก็อาจที่จะเป็นการที่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจ้านายไว้วางใจนะคะแต่ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวมันก็จะเป็นธุรกิจส่วนตัวที่ลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือของคุณเชื่อมั่นในความซื่อสัตย์เชื่อมั่นในการตรงต่อเวลาและคำพูดของคุณมันจึงทำให้รายได้เข้ามาทุกทิศทุกทางเข้ามาได้อย่าง รวดเร็วและเข้ามาดีนะคะแต่ทีนี้รายจ่ายเป็นยังไงรายจ่ายก็ไม่ได้มีมากมายอะไรนะผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงนี้รายจ่ายอาจจะหมดไปกับการดูแลญาติผู้ใหญ่นะคะดูแลญาติผู้ใหญ่ดูแลคนในครอบครัวให้มีความสุขสะดวกสบาย แล้วเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำใจเป็นคนที่ขี้สงสารอาจจะคอยดูแลช่วยเหลือคนอื่นอยู่หรือ อาจที่จะบุตรบริวารของเราเองก็ได้แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าจะลำบากแล้วก็ไม่ได้ค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะจนเกินความสามารถเรียกว่ามีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงครึ่งปีแรกนี่ถือว่าเป็นปีทองสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า แล้วถ้าเกิดผู้ที่เกิดปีมะเมียบางท่านเขาเดือดร้อนล่ะมีเรื่องที่จะต้องพึ่งพาคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองจะไปพึ่งพาใครได้มั่งญาติพี่น้องพึ่งได้ไหมคุณพ่อคุณแม่ถ้ามีชีวิตอยู่เราจะพึ่งได้ไหมหรือว่าเราจะไปพึ่งเพื่อนฝูงหรือว่าเจ้านายดีนะคะเรามาดูที่ญาติพี่น้องกันก่อนญาติพี่น้องรวยอ่ะมีฐานะนะคะให้พึ่งพาได้เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดปีมะเมียไม่เดือดร้อนแน่นอนพึ่งพาญาติพี่น้องได้แล้วถ้าถามว่าถ้าเกิดเราลูกคนเดียวญาติพี่น้องไม่มีเรามีแค่คุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เราจะสามารถพึ่งคุณพ่อคุณแม่เราได้ไหมคุณแม่พึ่งได้นะบอกปุ๊บได้ปั๊บนะคะได้ดั่งใจปรารถนาเราเลยแหละไม่ค่อยไม่ขัดขวางไม่ถามไม่เรื่องมาก ถามว่าแล้วถ้าเป็นคุณพ่อล่ะคุณพ่อก็ดีนะคะ ผู้ที่เกิดปีมะเมียเนี่ยบอกได้เลยว่าครึ่งปีแรกนี่มากับดวงเลยดวงดีมากเลยไม่ว่าจะไปเอ่ยปากกับใครสำเร็จหมดทีนี้เรามาดูว่าแล้วถ้าเกิดเราไม่มีคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่จากไปแล้วญาติพี่น้องไม่มีเราเป็นลูกตัวคนเดียวแต่เรามีเพื่อนฝูงเราจะไปพึ่งพาเพื่อนฝูงได้ไหมเพื่อนฝูงไม่ค่อยโอเคนะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะ มีปัญหาอะไรเนี่ยเขาพึ่งพาเราได้แต่เขามีปัญหาเราพึ่งพาเขาไม่ได้อะ เขาอาจจะว่าเรียกว่าพอเวลาเราไปพูดหรือเราไปเอ่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องคิดและคิดนานคิดนานแล้วเขาก็จะไม่ค่อยไว้ใจเราไม่เชื่อใจเราทั้งที่ในใจเขาก็รู้นะว่าเราเป็นคนที่ ซื่อสัตย์นะยุติธรรมนะมีความจริงใจนะแต่ก็ยังระแวงอยู่ดีเพราะฉะนั้นน่ะมันเหมือนกับเขาแบ่งรับแบ่งสู้ที่จะ ไม่ปฏิเสธให้เรารู้อ้อมๆมาว่าเขาไม่อยากให้นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราอาจที่จะอึดอัดใจก็ได้เมื่อไปแล้วเขาไม่ได้บอกโดยตรงว่าเอ้ยได้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่เขาอาจจะตีอ้อมเล่านู่นเล่านี่ให้เราฟังว่าเขาก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันมันก็จะทำให้เราอ่ะหยิบยืมเขาได้ยากหรืออาจที่จะได้หรือบางทีเราจำเป็นจริงๆที่จะต้องยืมให้ได้ก็อาจจะได้แค่เพียงบางส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นไม่ได้ได้เต็มที่นะคะแต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่เราไปพึ่งเจ้านายเจ้านายจะให้เราพึ่งพาเขาไหมหรือว่าไปขอเบิกเงินล่วงหน้าหรือทำเรื่องกู้บริษัทเขาจะโอเคอนุมัติให้เราไหมก็ได้นะ พึ่งพาบริษัทได้อยู่แต่มันเหมือนกับว่ามีขั้นมีตอนในการที่พึ่งอย่างเช่นว่าเราอาจที่จะไปกู้ยืมบริษัทก็จะต้องทำดำเนินตามขั้นตอนแล้วมีโอกาสที่จะได้แต่ต้องรออีกนิดนึงไม่ใช่ว่าไปขอหยิบขอยืมปุ๊บเราจะได้ปั๊บทันทีไม่ใช่นะคะแต่ก็ได้ แต่สำหรับใครที่มีเงินก้อนและอยากจะทำธุรกิจเพิ่มฉันอยากจะต่อยอดในเมื่อตอนช่วงนี้รายได้ดีแล้วอยากในเมื่อดวงขึ้นขาขึ้นก็อยากจะน้ำขึ้นรีบตักด้วยการที่ต่อยอดอยากจะทำธุรกิจเพิ่มเติมมากกว่าเดิมดูซิว่าเราจะไปทำได้สำเร็จไหมแล้วควรจะทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านดีทำแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าสำหรับใครที่คิดจะทำใกล้บ้านก็ดีเลยนะเป็นคุณเป็นคนที่ทำอะไรตัดสินใจปุบปับรวดเร็วคิดอยากจะทำทำเลยถ้าจะทำใกล้บ้านทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็จะดีด้วยแต่ทำไปสักพักก็จะหยุดก็อาจจะหยุดที่หยุดในที่นี้อาจจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยเกินไป นะคะเหนื่อยเกินไปมันก็เลยกลายเป็นว่าพอมันดีปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนว่า ตรงนั้นก็ดีตรงนี้ก็ดีเหนื่อยจนดูแลไม่ไหวมันก็เลยกลายเป็นทำไปสักพักหนึ่งถึงจะดียังไงฉันก็หยุดแล้วฉันไม่ไหวร่างกายไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ไหวแต่สำหรับใครบางคนที่ทำธุรกิจที่เรียกว่าไกลบ้านล่ะอยากจะทำต่างถิ่นต่างแดนออกไปขยายกิจการให้มันออกไปไกลบ้านดูบ้างดูซิว่าจะประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จนะทำได้อย่างง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะอยากทำอะไรลงมือทำไปเลยนะคะแต่ทีนี้ แต่ทีนี้สำหรับใครที่เล่นหุ้นอยากจะรู้ว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยถ้าเล่นหุ้นแล้วจะดีไหมเล่นหุ้นอยู่เนี่ยหุ้นจะเป็นยังไงหุ้นช่วงนี้ไม่ค่อยโอเคสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะหุ้นอาจที่จะขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวนง่ายแล้วคุณไม่เห็นกำไรนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่จะ drop เรื่องหุ้นไปก่อนก็โอเคเลยจะดีกว่านะคะพักๆไปก่อนหรืออาจจะเล่นไว้แค่เพียงพอหอมปากหอมคอเล็กๆน้อยๆพออย่าเอาไปจริงจังหรืออยากจะไปหวังเงินก้อนใหญ่จากตรงนั้นยากหน่อยนะคะแต่สำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อมาขายไป อยากที่จะ เรียกว่า เก็งกำไรกับเรื่องที่ดินในช่วงครึ่งปีแรกเนี้ยโอเคไหมไม่ค่อยโอเคอะเรื่องที่ดินกำลังมีปัญหานะบางทีเราอาจที่จะไปซื้อที่ดินแล้วกลายเป็นว่าซื้อเสร็จแล้วที่ดินตรงนั้นมันมีปัญหาที่ดินมันอาจจะเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมรดก แล้วทำให้กลายเป็นว่าเราเหมือนกับลงเงินจองไปแล้วกลายเป็นว่าทำอะไรไม่ได้เงินค้างตึงอยู่ตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆก่อนนะอาจจะเจอที่ที่กำลังจะมีปัญหาเกิดขึ้นน่ะมามีคนชักนำให้เราไปซื้อแล้วเราดันตัดสินใจว่าที่สวยอยากได้ตัดสินใจรวดเร็วไปซื้อแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราคิดนะคะอาจจะมีเสียงเด็กแทรกเข้าไปบ้างก็เพราะว่าตอนนี้หลานตื่นแล้วก็จะมาตื้อให้มาดามไปพาออกไปข้างนอกก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะ ไม่ใช่รอสักแป๊บขออภัยค่ะบอกดันไปบอกหลานก็กลายเป็นว่ามันจะต้องมีเสียงแทรกเข้ามาสักเล็กน้อยก็ต้องขออภัยนะคะทีนี้สำหรับใครที่ ทำงานบริษัทอยู่อยากรู้ว่า เจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารคิดอย่างไรกับเราในที่นี้สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ เรามาดูที่เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานเนี่ยถ้าเราทำดีกับเขาเขาจะดีกับเรานะในที่นี้บอกเลยว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียเนี่ยมันเป็นช่วงของว่าเหมือนเจ้ากรรมนายเวรตามมาเจอใครที่เคยร้ายๆกับเพื่อนร่วมงานไว้ก็จะโดนผลกรรมตรงนั้นตอบแทนแต่ถ้าใครเคยทำดีกับเพื่อนร่วมงานมาตลอดเป็นคนมีน้ำใจคุณจะได้รับน้ำใจตอบแทนแต่ถ้าใครเคยร้ายเอาไว้เนี่ยเหมือนตอนนี้มันเป็นช่วงที่เรียกว่าจะถูกตัดสินจากเพื่อนร่วมงานที่เขารวมตัวกันแล้วมันจะทำให้เราเดือดร้อนได้เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมีคุณธรรมอยู่ในใจตลอดเวลามันจะส่งผลดีให้กับตัวคุณแต่สำหรับใครที่อยากรู้ว่าแล้วเจ้านายล่ะเจ้านายคิดอย่างไรกับเราเจ้านายเป็นคนยังไงเจ้านายเป็นคนที่เขาเรียกว่าดูแลลูกน้องเป็นอย่างดีเจ้านายเป็นคนที่รักลูกน้องรักบริวารนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเจ้านายดีนะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าสำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัว แล้วอยากรู้ว่าลูกน้องอะคิดยังไงกับเราลูกน้องมองว่าเราเป็นคนที่มีคุณธรรมนะลูกน้องเขาก็ตอบแทนเราในลักษณะที่เราทำคือเราดีต่อเขาเขาดีต่อเราเราร้ายไปเขาร้ายตอบเพราะลูกน้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่เรียกว่าทำอะไรแบบตรงไปตรงมาแต่ถามว่าทำงานดีไหมเขาก็ทำงานกับเราดีนะทำงานอาจที่จะว่าเราสั่งให้เขาทำงานอะไรเขาก็ทำให้ แล้วถ้าเกิดว่าทำให้เราแล้วเรามีค่าตอบแทนพิเศษให้เขาบ้างเขาก็จะโอเคกับเราแต่ว่าถ้าเราทำแล้วเขาทำให้เราแล้วพิเศษให้เราแล้วเราไม่ชื่นชมเขาเลยแล้วเรายังจะไปตำหนิในสิ่งที่เขาผิดพลาดเนี่ยคุณก็จะได้รับผลนั้นตอบแทนด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องความรักมั่งความรักของผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะสำหรับคนโสดในช่วงนี้ยังไม่มีคนเข้ามานะยังจะต้องรอจังหวะรอเวลาก่อนถึงในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยทำงานของเราไปเรื่อยๆก่อนยังไม่มีใครเข้ามานะคะทีนี้สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วแต่งงานแล้วล่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไง คนที่มีคู่ครองแล้วแต่งงานแล้วในช่วงนี้ กำลังจะได้รับข่าวดีสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมีย คุณใครที่อยากจะมีลูกก็จะได้มีลูกสมดังใจปรารถนาแล้วคู่ครองของคุณกำลังจะมีลูกกำลังจะมีบุตรให้คุณถ้าสำหรับใครที่เข้ามาดูที่เป็นผู้ชาย ภรรยาคุณก็กำลังจะตั้งครรภ์แต่ใครที่เข้ามาดูผู้ที่เกิดปีมะเมียสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงตัวคุณเองกำลังมีแนวโน้มเร็วๆนี้จะตั้งครรภ์หรือกำลังตั้งครรภ์อยู่ก็ได้นะคะแล้วก็จะได้ลูกสมดังใจปรารถนาสำหรับใครที่อยากมีลูกอยากมีรอมานานแล้วนะคะแต่สำหรับใครที่ไม่พร้อมที่จะมีบุตรในตอนนี้คุณต้องคุมอย่างหนักๆเลยนะผู้ที่เกิดปีมะเมียถ้าไม่คุมให้ดีเด็กพร้อมที่จะมาเกิดเต็มที่แล้ว ถ้าคุณไม่คุมให้ดีคุณก็พร้อมที่จะต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วล่ะค่ะนะคะ ก็ทำสำหรับเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะแต่เรื่องการมีลูกมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องน่าเป็นห่วงมันเป็นข่าวดีมันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเพราะว่ามันจะมีสีสันให้กับครอบครัวได้นะคะแต่ก็อาจที่จะเพิ่มภาระให้เราสักนิดนึงมันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่แอคทีฟขึ้นขยันขึ้นจากการที่เรามีชีวิตน้อยๆที่เราจะต้องดูแลนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพของผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้าง ผู้ที่เกิดปีมะเมียคุณอาจจะมีความเครียดอยู่นะในตอนนี้เครียดเพราะอะไรเครียดเพราะบ้าหาเงินบ้าทำงานมันก็เลยกลายเป็นว่าร่างกายเครียดหรือเปล่าคุณอาจจะไม่ได้เครียดเรื่องการเงินที่หมุนไม่ทันแต่คุณจะเครียดจากร่างกายของคุณที่ว่าร่างกาย รับไหวไหมกับการที่ทำมาหากินมากจนเกินไปมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเช้าตื่นมามึนงงเป็นไมเกรนได้นะจากการที่ทำงานหนักใช้สมองหนักได้นะคะ ทีนี้ก็ ที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงแขนบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะทำงานหนักเกินไปแล้วมันส่งผลให้เราจะเป็นออฟฟิศซินโดรมจากการนั่งทำงานท่าเดิมๆนานๆเกินไป ระวังเรื่องโรคหัวใจด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียใครที่50 up ไปแล้วก็ควรระมัดระวังเรื่องการที่ว่า เจ็บแป๊บๆที่ตรงหน้าอกหรืออ่อนเพลียง่ายเหนื่อยง่ายหายใจไม่ค่อยถนัดลองไปให้คุณหมอตรวจดูนะคะว่าเส้นเลือดบางเส้นของคุณกำลังจะตีบตันอยู่หรือเปล่านะคะ ระวังเรื่องโรคอ้วนด้วยสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียใครที่กินเก่งมีภาวะของการอ้วนง่ายเกิดขึ้นหรือใครที่ระบบขับถ่ายไม่ค่อยเป็นถ่ายไม่เป็นเวลา2 วัน 3 วันอาทิตย์หนึ่งถ่ายทีระวังการที่ลำไส้ขออภัยค่ะลิ้นรัวไปนิดนึงนะคะระวังเรื่องลำไส้อุดตันแล้วอันนี้ไม่ได้อุดตันธรรมดามันจะส่งผลขยายออกไปกลายเป็นว่าเป็นโรคอื่นลามไปได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีภาวะเรื่องนี้อยู่การที่เป็นลำไส้อุดตันเนี่ยคนเขากลัวมากเลยนะกลัวว่ามันจะตกค้างอุจจาระตกค้างอยู่นานแล้วมันจะกลายเป็นมะเร็งได้เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนนี้มันยังไม่ได้ส่งผลของการเป็นโรคร้ายอันนั้นแต่มันมีโอกาสและมีภาวะได้ถ้าใครเป็นตรงนี้อยู่ควรที่จะต้องหาดีท็อกมากินซะให้มันขับถ่ายออกมา ให้เรียกว่าถ้าเราถ่ายช่วงแรกๆโหคงจะต้องเหม็นมากเลยเพราะมันอุดตันอยู่นานแล้วพอเริ่มหลายๆวันเข้าเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นนั่นคือเรียกว่าลำไส้ข้างในเราเริ่มสะอาดแล้วนะคะ สำหรับใครที่อย่างที่มาดามบอกไปแล้วว่าคนที่เกิดปีมะเมียมีแนวโน้มที่จะได้ตั้งครรภ์นะคะ อีกที่หนึ่งก็คือสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียอายุ50อัพไปแล้วก็คือการที่เรียกว่า หย่อนสมรรถภาพทางเพศไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ตามกำลังเริ่มหย่อนสมรรถภาพทางเพศแล้ว ถ้าใครกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ควรไปปรึกษาแพทย์ได้เลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นมดลูกหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายมันเริ่มที่จะ ไม่สู้นะก็ตรงนี้ก็ไปปรึกษาแพทย์เอานะคะว่าควรจะทำยังไง มาดามก็ไม่ค่อยสันทัดนักนะคะเรื่องอย่างนี้แต่ก็จะบอกได้แต่สำหรับใครที่ อายุ50อัพถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็มีภาวะของการที่ ฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลงเลือดจะไปลมจะมาเข้าสู่วัยทองนะคะกำลังเริ่มที่จะหมดรอบเดือนแล้ว ก็ควรที่ต้องไปกินยาปรับฮอร์โมน แล้วก็มันจะส่งผลถึงเรื่องอะไรกระดูกเสื่อมนะคะกระดูกเสื่อมแล้วก็ปวดตามข้อตามกระดูกเกิดขึ้นได้ นอกนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียอุบัติเหตุไม่มีนะคะอุบัติเหตุไม่มีคดีความไม่มี เรามาดูถึงวัยรุ่นวัยเรียนที่กำลังอยากจะเรียนต่อแล้วมันเป็นช่วงปีการศึกษาที่เรียกว่ากำลังหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับก้าวเข้าสู่ระดับมหาลัย เราจะดูซิว่าจะได้มหาลัยในฝันไหมจะได้คณะในฝันของเราเกิดขึ้นไหมสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะคะคุณจะได้มหาลัยในฝันของคุณนะคะได้เรียนต่อแล้วก็ได้มหาลัยในฝันของคุณได้คณะที่คุณต้องการได้อย่างง่ายๆเพราะว่าคะแนนของคุณน่ะถ้าเอาคะแนนไปยื่นคะแนนมันพอกับคณะที่คุณต้องการด้วยนะคะ ทีนี้มาดูถึงว่า สังคมมองคุณที่เกิดปีมะเมียเนี่ย เป็นคนยังไงนิสัยยังไงคนรอบๆข้างคิดกับคุณว่าคุณเป็นคนยังไง นะคะขออภัยค่ะสะอึกซะนี่ คนรอบๆข้างมองผู้ที่เกิดปีมะเมียว่าเป็นคนที่มีน้ำใจมีอะไรชอบช่วยเหลือนะคะคุณจึงได้รับน้ำใจตอบจากคนรอบข้างด้วยเช่นกันเพราะเขาจะมีความรู้สึกว่าไม่ว่าคนรอบข้างจะทำอะไรกับคุณมาคุณก็ยินดีแล้วก็ เขาเรียกว่ามีความยินดีกับทุกๆคนอ่อนน้อมถ่อมตน มีน้ำใจให้กับทุกๆคนเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้รับส่วนนี้ตอบแทนกลับไปด้วยเช่นกัน เราก็เลยมามองว่าแล้วถ้าอย่างเงี้ยธุรกิจล่ะที่ทำอยู่ล่ะในเมื่อถ้าเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วลูกค้าก็จะต้องได้รับสิ่งนี้ด้วยแล้วธุรกิจจะประสบความสำเร็จไหมจะมีความก้าวหน้าไหมในช่วงครึ่งปีแรกเนี้ยธุรกิจจะไปได้สวยไหมบอกได้เลยว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียธุรกิจไปได้สวยนะมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและแบบก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่ทำธุรกิจอะไรอยู่ บอกได้เลยว่าธุรกิจจะมั่นคงยิ่งขึ้นและประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยนะคะ เรามาดูถึงเรื่องโชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้างนะคะผู้ที่เกิดปีมะเมียโชคลาภในที่นี้ต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหมั่นสวดมนต์ขอพรอยู่เรื่อยๆคุณจะได้โชคได้ลาภได้มีโอกาสมีลาภลอยเข้ามานะคะผู้ที่เกิดปีมะเมียเขาบอกเลยว่า เป็นคนที่ในช่วงครึ่งปีแรกเนี้ยใครที่ไม่เคยสวดมนต์ควรสวดมนต์ซะ เพราะว่ามีโอกาสที่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยตามมาถึงเราอยู่ดังนั้นน่ะเราควรที่จะสวดมนต์ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอขมาจากเจ้ากรรมนายเวรซะแล้วอะไรที่มันติดขัดหรืออะไรที่มันไม่ดีจริงๆชีวิตเราจะต้องดีดีและดีมากกว่านี้เมื่อเราทำสิ่งนี้อยู่เป็นประจำหมั่นสวดมนต์ขอพร นั่งสมาธิสัก5นาทีหรือ10นาทีสวดบทยอดพระกันไตรปิฎกชินบัญชรมงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วก็บารมี30ทัศนะคะแล้วก็ กล่าวคำขอขมาจากเจ้ากรรมนายเวรทุกวันทุกวันชีวิตคุณจะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถามว่าศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยของ ผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงครึ่งปีแรกนี้มีไหมศัตรูเปิดเผยไม่มีนะคะศัตรูเปิดเผยไม่มีศัตรูลับๆก็ไม่มีในช่วงนี้ถือว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียเป็นช่วงปีทองของคุณเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไร ศัตรูก็ไม่มีแต่สิ่งหนึ่งที่มีก็คือมีเจ้ากรรมนายเวรบางทีบางคนบอกว่าไหนบอกศัตรูไม่มีไงแล้วทำไมชีวิตฉันมันมีเรื่องติดขัดเหมือนมีคนคอยขัดแข้งขัดขาศัตรูของคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณนั่นแหละเพราะฉะนั้นสวดมนต์ขอพรจากท่านซะแล้วไม่ว่าใครจะทำอะไรกับเราก็ตามเราอโหสิตลอดเวลาเรากล่าวอโหสิและใจเราต้องอโหสิอย่างจริงๆจังๆนะคะบอกได้เลยว่าสิ่งนั้นน่ะมันก็จะค่อยๆเลือนหายไปจากใจเราแล้วมันก็จะเลือนหายไปจากชีวิตเราเลยด้วยใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีหรือเป็นศัตรูกับเราโดยที่ไม่ได้บอกให้เรารู้ตัวล่วงหน้าหรือบางทียังไม่ทันได้รู้จักกันเลยแต่เขาก็รู้สึกว่าเห็นหน้าเราแล้วก็ไม่ถูกชะตาเราสวดมนต์ขอพรขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวรไปเรื่อยๆแล้วสิ่งนี้มันก็จะค่อยๆเลือนไปจากใจของเขาแล้วเราก็จะทำอะไรได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีอยู่แล้วนะคะตามจริงคุณเป็นคนที่มีจิตใจเป็นคนที่มีคุณธรรมมีพระคุ้มครองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกป้องคุณอยู่คุณยิ่งสวดมนต์ขอพรจากท่านคุณยิ่งจะเจริญยิ่งขึ้นนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียเท่านี้แล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ